ค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้นะคะ ให้เราตอบสนองพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ในบทเพลงที่ชื่อว่าราชาแห่งดวงใจ ให้พระเจ้าเป็นราชาแห่งดวงใจของเรา ถวายพระสิริแด่พระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินแปลมปลีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินแปลมปลีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้น ที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ใช่แล้วพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์โปรดรับคำสรรเสริญของเราพระเจ้าขอพระองค์เป็นเพียงผู้เดียวที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราไปพบกับรายการในช่วงต่อไปค่ะ